งั้นพี่เจพรีวิวเวียดนามวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของสนามวันนี้มีความกังวลเรื่องสภาพอากาศว่าจะเตะได้ไหมครับ
โอ้โห ทั้งประเทศนะครับ ก็อยากดูแหละ ผมว่าช่วงโปรแกรมทีมชาติก็มีความกังวลว่า มันจะได้เตะหรือเปล่า นั่นคือประเด็นแรกนะครับ ส่วนเตะแล้วสนุกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สอง เพราะว่าถ้าฝนมันตกหนักเนี่ย คือสภาพสนามมันไม่ได้มีความพร้อมมากเพียงพอกับเกมระดับชาตินะครับ ผมกล้าพูดเลย เพราะว่าที่มีดิงสเตเดียมเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องบูรณะครั้งใหญ่แล้ว และก็ทำให้หลังจากพายุถล่มที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปที่เวียดนามเนี่ยทางการเวียดนามเขาสั่งการมาเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจบในการอุ่นเครื่องรอบนี้เขาจะจัดการทำสนามมีดิงสเตเดียมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือการปรับโดยเฉพาะในตัวพื้นสนาม ผมว่ามันไม่ต่างจากตอนที่ราชมังโดนหรอกในเกมอุ่นเครื่องของสเปอร์กับเลสเตอร์ที่เตะไม่ได้แล้วฝนตกหนักนะครับ เพราะว่าน้ำมันขังสะสมอยู่เนี่ย คือมันอยู่ในท่อระบายน้ำนั้นส่วนหนึ่ง แต่ว่าในชั้นดินเองเนี่ยมันก็เกิดการหมักหมมของของตัวเศษหญ้าที่มันก็เกาะกันมาต่อเนื่องอย่างของราชมังเนี่ยเกาะกันมาแบบเป็นสิบสิบปีอะสมมตินะมันมันก็อยู่ยากนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นความจำเป็นที่ต้องจัดการและดูแลใกล้ชิด อย่างของเกมที่สเปอร์กับเลสเตอร์เตะเราจำกันได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจาก The Match ที่เป็นลิเวอร์พูลเจอแมนยูมาสักปีหนึ่งน้ำยังท่วมเลย เพราะว่าด้านนอกเนี่ยมันต้องดูด้วยนะครับว่าสภาพการจราจรข้างนอก แล้วก็เรื่องของระบบท่อระบายน้ำของถนนที่ เป็นรถวิ่งต่างๆเนี่ยคือเขามีการได้จัดการดีไหมซึ่งที่เวียดนามเนี่ย ผมว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างกับไทยนะจากการติดตามข่าวคืออย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าพูดถึงความพร้อมล่าสุดเนี่ยที่ไทยไปซ้อมปรากฏว่าฝนตกระหว่างการซ้อมเราก็อ่ะซ้อมจนจบอ่ะเพราะเราไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเลือกได้จริงๆเนี่ยสมมติว่าเราไปถึงแล้วฝนมันตกเลยเนี่ยผมว่าเผื่อเราไม่ซ้อมด้วยเพราะเรากลัวสนามเละแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเราไปแล้วเราก็ซ้อมจนจบพอซ้อมจนจบเนี่ยฝนมันก็ตกอยู่ต่อเนื่องนะครับอาจจะตกไม่หนักมากเท่าไหร่แต่ข้างนอกนอกสนามเนี่ยน้ำท่วมนะครับแล้วการจราจรเริ่มติดขัด มันก็เป็นความน่ากังวลในวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยว่าถ้าฝนมันตกอีกเนี่ย แล้วน้ำท่วมเนี่ย การระบายน้ำจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าเตะเตะแน่นะครับเพราะไม่มีสัญญาณในการแจ้งมาเลยไม่เหมือนเกมแรกเกมแรกเนี่ยเขาแจ้งมาเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วข่าวที่นู่นนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพราะตอนนี้ผมพูดคุยกับเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยประมาณสักน่าจะ ประมาณสักไม่เกินเก้าโมงประมาณเก้าโมงแล้วกันดังนั้นเนี่ยข่าวล่าสุดยังไม่มีอะไรนะครับณขณะที่ผมกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยผมคิดว่าเตะอยู่แล้วถ้าเกิดว่า ฝนตกในช่วงพยากรณ์อากาศเนี่ยจะตกประมาณสัก ห้าโมงหรือหกโมงเย็นนะครับแล้วก็จะหยุดเนี่ย ผมดูนะจากการพยากรณ์อากาศเนี่ยมาสักหกโมงซึ่งมันจะมีเวลาให้ระบายน้ำสักประมาณเกือบๆสองชั่วโมงได้อันนี้ยังโอเคนะครับยังโอเคอยู่เพราะว่าจากสภาพอากาศที่ฝนตกหลังจากนั้นอีกเนี่ยที่ไทยซ้อมเสร็จเนี่ยโอ้โหก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับคือหวังแค่ว่าวันนี้แดดจะออกก่อนที่ฝนจะตกตอนเย็นคือแดดออกเนี่ยสนามจะได้พร้อมอาจจะแห้งหน่อยนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังดีกว่าสนามมันมันเกลอะกรังแล้วมันเล่นไม่ได้ซึ่งไทยเองต้องเผชิญกับหนึ่งคือสภาพสนามนะครับเวียดนามก็เจอสองคือเรื่องของลูกฟุตบอลที่เป็นแบรนด์ของเวียดนามเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าลูกบอลคือมันเป็นมาตรฐานของเขาซึ่งของเราเนี่ยเราก็มีแบรนด์ไทยเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความไม่คุ้นชินมันก็มีแต่อาจจะไม่ใช่ข้ออ้างนะครับฟุตบอลไม่ได้ห่างกันมากคือมันไม่ใช่ฟุตบอลที่สู้กันไม่ได้ดังนั้นไทยกับเวียดนามเนี่ยผมว่าอิชิอิเนี่ยเน้นอยู่แล้วแหละว่า ถ้าวิธีการเล่นที่อยากได้ สนามมัน support เนี่ยผมว่าเราได้เห็นเกมสนุกสนุกโดยที่ผลเป็นไงไม่รู้แต่เล่นสนุกแน่นอนและผมอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าสนามมันเละเนี่ยวิธีการเล่นมันไม่ได้การทดสอบผู้เล่นเนี่ย มันก็ต้องวัดใจอิชิด้วยว่าจะยังทดสอบผู้เล่นอยู่ไหมด้วยระบบการเล่นที่ซ้อมมาหรือจะเปลี่ยนวิธีการคือเฮ้ยอย่างน้อย เล่นด้วยวิธีการคือฟุตบอลมันต่อไม่ได้ก็เล่นบอลโยนข้างหน้าไปซึ่งเล่นบอลโยนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้อะไรในมุมมองของคอนเซ็ปต์และวิธีการที่เด็กชุดนี้ควรจะต้องเข้าใจเพื่อมาต่อยอดใน Kings Cup แล้วก็ไปต่อในรายการอาเซียนคัพซึ่งมันจะมีเวลาในการเก็บตัวหลังจากนี้ก็เหลือ FIFA Day อีกสองรอบนะครับมันก็ยังพอมีเกมอีกสี่เกมให้ได้ลองกันแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าได้โครงจากเกมนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำงานง่ายในการหยิบจับผู้เล่นมาเติมซึ่งมันก็มีนักเตะหลายคนจากชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มาแล้วก็พร้อมจะเข้ามาเสียบซึ่งมันก็ทำให้ทีมชาติเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วนะครับในเกมระดับอาเซียน มันก็เป็นประเด็นที่วันนี้เราคุยกันเนี่ยถ้าเราว่ากันตามหลักเนี่ยทีมไทยเองผมว่าไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นจากการเจอกับทางรัสเซียแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเกมไม่ได้แข่งขันผู้เล่นหลักๆก็คงจะใช้ชุดเดิมๆที่ซ้อมมาแต่เมื่อวานเนี่ย ที่ติติงหน่อยนะครับอันเนี้ยคือไม่ใช่ความกังวลหรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่าอ่ามันก็ต้องระวังหน่อยมันสองแง่สองง่ามคือเราเนี่ยเป็นคนขี้สังเกตแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่เขาดูนะพวกนี้เนี่ยทั้งสื่อมวลชนของต่างชาติหรือแม้แต่ทีมงานของเวียดนามเนี่ยผมว่าเขาก็ดูการซ้อมของทีมไทยปรากฏว่าเรามีไลฟ์กันนะครับในช่องทางการไลฟ์สื่อมวลชนก็ไลฟ์อ่ะแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับการไลฟ์เนี่ยมันจะมีพื้นที่จำกัดอยู่แต่ว่าพื้นที่ที่เข้าไปใกล้ได้เนี่ยอย่างเพจของมาดามแป้งเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับคืออยากจะแค่เตือนด้วยความหวังดีตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยในมุมผมเนี่ยผมเห็นว่าใครออกมาพักบ้างและคนที่ออกมาพักเนี่ยมันมีโอกาสเลยที่จะเป็นคนที่ไม่ลงเล่นผมเลยจัดตัวไม่ยากเลยเสียตัวจริงเนี่ยคือมันจะกลายเป็นชุดที่เฮ้ยเรามองแล้วปุ๊บไม่ได้แตกต่างจากมุมมองที่เราคิดเอาไว้แล้วเราเห็นตัวพักปรากฏว่าหนึ่งในตัวพักเนี่ยมีวีรเทพป้อมพันธ์อยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น ตัวสำรองเป็นหลักซึ่งมันเป็นไปได้เลยเพราะที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นผู้เล่นที่อาจจะไม่ลงเล่นในเกมเจอกับเวียดนามเพราะด้วยความที่ซ้อมตอนเจอรัสเซียเนี่ยผมก็พอทราบมาเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวรัสเซียที่ลงเล่นเนี่ยจัดตัวด้วยวิธีการแบบไหนเอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังถ้ามันไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องมันเป็นเกมที่เข้มข้นมากๆเนี่ยนะครับ อันนี้คู่แข่งจะรู้เลยในการมาสอดแนมดูข้อมูลจากเราโดยที่เขาไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปด้วยนะครับเพราะว่าการสังเกตตัวพวกนี้ขนาดผมดูเนี่ยผมว่าแฟนบอลบางคนก็ดูออกเหมือนผมเหมือนกันคือเห็นเลยว่าชุดไหนลงเล่นชุดไหนพักเพราะว่าด้วยตัวผู้เล่นที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีประมาณสัก ห้าหก คนซึ่งมันก็เป็นชุดอยู่ในแกนที่จะถูกเปลี่ยนตัวพอดีตามตำแหน่งที่บล็อกเอาไว้เนี่ยมีหมดเลยนะครับแล้วมันเป็นตำแหน่งที่น่าถูกเสียบแทนที่ตำแหน่งที่เอาลงไปลองในสิบเอ็ดคนแรกนะครับดังนั้นเนี่ยสิบเอ็ดตัวเนี่ยผมว่ายังไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ถามแต่ถ้าเกิดว่าเขาถามผมก็จะบอกว่ามีใครบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราคาดการณ์กันอีกทีนึงเพราะว่าในช่วงวันนี้เรามีรายการประมาณสักหกโมงเย็นผมว่าเราคาดการณ์ตัวผู้เล่นกันได้ไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับก็อาจจะเป็นเกมที่สนุกแล้วไม่ต้องไปดราม่าซีเรียสกันเรื่องของการจัดตัวเพราะว่าคุณภาพเนี่ยมันมันเห็นกันได้อ่ะผมผมแค่จะบอกว่าเฮ้ยก็ระวังเรื่องเรื่องการโดนล้วงข้อมูลสักนิดหนึ่งแต่ถามว่ารู้ตัวแล้วยังไงต่อเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่วิธีการมากกว่าต่อให้รู้ตัวแล้วถ้าคุณเล่นตามวิธีการที่คุณซ้อมมาแล้วคู่แข่งตามไม่ทันเนี่ยผมว่าไม่ใช่ประเด็นแต่ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะเก็บแผนนี้ไว้อุบไตแล้วคุณไปเปิดให้เขาเห็นตัวผู้เล่นก่อนเนี่ยเขาก็ทำการบ้านได้ในระดับหนึ่งย้ำนะครับว่าในระดับหนึ่งฉะนั้นการเห็นสิบเอ็ดตัวเนี่ยบางทีผมเห็นเขาดราม่ากันเนี่ยสำหรับผมผมเฉยๆแต่ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยถ้าคุณต้องการปิดข้อมูลจริงๆต้องเซฟให้กับทีมงานทีมชาติเขาด้วยเพราะเขาไม่ได้อยากเปิดข้อมูลอ่าผมคิดอย่างนั้นนะครับแล้วผมคิดว่าก็ต้องระวังเหตุการณ์พวกนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอ่ะยังไงฝากติดตามแล้วกันนะครับเกมนี้ก็เตะกันในช่วงเวลาสองทุ่มตามเวลาบ้านเราผมเชื่อว่าบวกลบ ถ้าฝนตกเขาจะประเมินอีกทีหนึ่งนะครับว่าเตะได้ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะเตะอยู่แล้วแหละยังไงก็เตะแต่หวังอย่างเดียวในมุมคนดูนะครับแล้วก็ผู้บรรยายในมุมที่ผมทำงานเนี่ยผมคิดว่าผมอยากเห็นคุณภาพจากน้องๆที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยเล่นในสนามที่มันอ่ะมีสภาพที่ยังโอเคในระดับหนึ่งก็ยังดีกว่าที่จะไปเล่นสนามเละๆแล้วไปพวกนี้ก็เตะบอลยาวกันแล้วก็วิ่งไปนะครับใช้พลังงานกันเยอะๆใช้ความกระหายมากกว่าที่จะใช้ความเข้าใจในเกมซึ่งความเข้าใจในเกมเป็นสิ่งสำคัญที่อิชิต้องการพิสูจน์เด็กชุดนี้ทุกคนอันนี้ความน่าเป็นห่วงในเกมนี้นะครับก็ลุ้นเชียร์กันขอให้เตะในสนามที่มีคุณภาพเราจะได้ดูเกมที่ดีและสนุกอย่างแน่นอนในการอุ่นเครื่องแมตช์นี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเปิดรอไว้เลยนะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ช่วงรายการออนไลน์เนี่ยเรามีกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับทาง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตทาง TikTok นะครับทาง YouTube มีหมดเลยไทยรัฐสปอร์ตนะครับ search ไว้รอได้เลยแล้วเปิดเลยหกโมงเย็นรายการออนไลน์ทุ่มครึ่งเข้ารายการทีวีแขกรับเชิญวันนี้ดีกรีทีมชาติและรู้จักทีมชาติเวียดนามเป็นอย่างดีจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ